นะสำหรับพี่น้องสายมูเลยในนี้สายมูนี้สำคัญนะมูเลย
มูเตลู
มูเตรูนะครับไม่ควรพลาดนะครับมวลสั้น มวลมหาประชาชนว่าพนั้นกว่าพันคนรวมปลุกเสกวัตถุมงคลรูปหล่อหลวงพ่อสุดรุ่นมาอุดแคล้วคลาดครับโดยที่วัดมัชชิมารามหรือวัดกลางหมู่ที่7ตำบลบ้านนอกนาตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระครูมงคลปุญญสุนทรหรือหลวงพ่อชะโอดเจ้าวัดวัดมัชชิมารามพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์นะครับได้จัดพิธีปลุกเสกรูปหล่อหลวงพ่อสุดติดโซ่รุ่นมาอุดแคล้วคลาดอกเจ็ดโดยมีประชาชนผู้มีจิตศรัทธามีความเหลื่อมใสนี่เลยครับประชาชนสายมูนะรวมทั้งโลกบรรดาเซียนพระทั้งไล่ในพื้นที่ใกล้เคียงสามเข้ามากันเป็นพันเลยครับน้องงอมแน่นวัดนะครับต้องจัดระเบียบกันเลยทีเดียว ในการปลุกเสกครั้งนี้ก็มีพลเอกเกรียงไกรศรีรักอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอดีตแม่ทัพภาคที่4เป็นประธานนะครับแล้วก็มีนายจำนวนทองซี่นายอำเภอท่าชนะซอซ่อพิชัยชุมภูพลนะครับซอซ่อสุราษฎร์ธานีเขตกแล้วก็ทางด้านของรวมกันจุดเทียนชัยปฐมฤกษ์นะครับเขาบอกในช่วงทำพิธีนี้ไม่ธรรมดานะฟ้าเริ่มคลึมแดดเริ่มเบาบ้างพระอาทิตย์ครุ่งกลดและลมเริ่มพัดเย็นนะครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นเรื่องของหลวงพ่อสุดเนี่ยถ้าใครได้ติดตามนะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
อืม
นี่ขอบคุณทีมก้าวที่ส่งกันมาให้นะ
ค่ะอ่ะเผื่อความเป็นสิริมงคล
ยัง